สวัสดีครับ ดำรงศักดิ์ รีตานนท์จากบริษัท MFEC จำกัดมหาชนครับเราเริ่มต้นจากการตั้งคำถามครับ ว่าอาคารสามารถรับรู้เรื่องราวต่างๆ ของความเปลี่ยนแปลงที่อยู่ภายในอาคารและอยู่ภายนอกอาคารได้หรือไม่ และเมื่อเกิดความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น อาคารสามารถตอบสนองกับความเปลี่ยนแปลงนั้นได้หรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีผู้คนมาใช้บริการในอาคารนั้นจำนวนมาก อาคารสามารถปรับเปลี่ยนเครื่องปรับอากาศ ให้ตอบสนองกับความรู้สึกของผู้ใช้ให้เหมาะสมตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปได้หรือเปล่า วันนี้ครับ เกิดความร่วมมือระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย Cisco และ MFEC ครับ และเราก็ได้คำตอบนั้นมาครับว่าเราสามารถปลุกให้อาคารมีชีวิตขึ้นมาได้ อาคารสามารถรับรู้เรื่องราวต่างๆ ภายในอาคารและภายนอกอาคารได้ และยังตอบสนองกับความเปลี่ยนแปลงนั้น เพื่อให้เกิดผลกระทบในแง่มุมของความสุข ความสบายของผู้ที่มาใช้อาคารเหล่านั้น ในแง่มุมของการประหยัดพลังงาน กับในแง่มุมของการลดภาระให้กับสิ่งแวดล้อมและอื่นๆอีกมากมายครับ และที่สำคัญคำตอบที่เราได้มาไม่ได้เกิดขึ้นจากในห้องทดลองครับ แต่เกิดขึ้นจากการใช้งานจริง มีระบบจริง ได้ดูจริง ได้เห็นจริงที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ และวันนี้นี่คือที่มาที่ไปครับของงานที่ชื่อว่า CU Living ARCH 5.0 ครับ